ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาดูการถอดหรือตู้แอร์ของ mitsubishi mirage ปี 2013 ครับ คันนี้ลูกค้าแจ้งว่ามีกลิ่นเหม็นเน่าในรถครับ ก็ ลูกค้าบอกว่าไปจอด ในสถานที่หนึ่งที่มันมีพงหญ้ารกครับแล้วก็ พอขับออกมาแล้วก็ วันสองวันปรากฏว่ามีกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงในรถครับ ก็คาดว่าจะเป็นกลิ่นของหนูที่ตายในรถครับคือหนูอาจจะเข้ามาในรถแล้วก็ออกไม่ได้ ก็เลยตายในรถครับแล้วก็เลยกลิ่นเหม็นส่งกลิ่นเหม็นเน่าครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดตู้แอร์ออกมาเช็คล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ก็มาดูขั้นตอนในการถอดรื้อครับ ก็ขั้นตอนก็เหมือนกับ ทุกคันครับก็คือ โดยส่วนใหญ่รถสมัยนี้การรื้อถอดตู้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงครับ ก็จะต้องมีการถอดรื้อคอนโซลออกมาเพื่อที่จะดึงตู้แอร์ออกมาครับ ก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ก็เราก็จะหย่อนพวงมาลัยลงมาก่อนครับแล้วก็ดึง คอนโซลออกครับก็ ขยับคาน ตรงกลางแล้วก็ดึงตู้แอร์ออกมาครับก็จะประมาณนี้ครับ ก็ขั้นตอนการยกคอนโซลออกครับ ภายนอกก็มีแป๊บเชื่อมต่อเข้าตู้แอร์2เส้นนะครับเราก็ทำการถอด แยกออกจากกันเรียบร้อยครับ นี่คือ expansion valve ก็ตู้แอร์ก็ประมาณนี้ครับ ฝุ่นค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ
มาดูไหม มาดูไหม ถอดออกมาแล้วเป็นยังไง
ก็ขั้นตอนในการยกตู้แอร์ออกครับ ก็นี่ครับฝุ่นเยอะมากครับ กลิ่นเริ่มออกแรงมากครับตอนนี้ <laughs> ช่างก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> ก็มาดูต้นเหตุของกลิ่นครับนี่ก็คือ ซากหนูครับที่ตายน่าจะมี2ตัวครับ ตอนนี้คือ ก็ น่าจะตายประมาณอาทิตย์กว่าแล้วครับ ไม่เป็นตัวครับตอนนี้ นี่ครับรอย การกัดแทะครับพลาสติก ก็มาดูสภาพตู้แอร์ครับ ก็ สภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตู้แอร์ก็มีคราบ เชื้อราเกาะอยู่บางส่วนครับ ก็ขั้นตอนในการทำความสะอาดภายในรถให้ลูกค้าครับ ก็ขั้นตอนในการล้างกล่องตู้แอร์ให้แล้วก็เปิดตู้แอร์ให้ลูกค้าครับ ครับก็ลูกค้าบอกให้เราเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ได้เลยครับเพราะว่าด้วยสภาพ อายุการใช้งานก็ประมาณ10 ปีครับ ก็ โอเคครับเราก็เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้ลูกค้าครับมาดูอะไหล่ ก็นี่คืออะไหล่ใหม่นะครับ ก็เป็นงานนำเข้าครับก็ใช้ได้ครับ นี่คือกรองแอร์ครับ แล้วก็ expansion valve ครับเป็นอะไหล่แทนวินโดว์ครับ นี่คือของเดิมครับ แล้วก็ช่องรับลมภายนอกที่หนูเข้าไปตายเดี๋ยวเราจะทำการปิดตายไม่ให้หนูเข้าไปได้อีกครับ ก็ขั้นตอนการประกอบตู้แอร์ครับ ก็ช่องรับลมบริเวณนี้ครับเดี๋ยวเราจะทำการปิดตาย ไม่ให้กลิ่นไม่ให้หนูเข้า 100% ครับ ครับเราก็จะใส่แผ่นเพจเข้าไปครับ ปิดช่องบริเวณนี้ครับ ก็ทำการฉีดล้างทำความสะอาดแผงหลังตู้แอร์ให้ลูกค้าครับ ก็อยู่ในขั้นตอนในการ เอาตู้แอร์ใส่กลับคืนครับ ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการยกคอนโซลกลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราประกอบตู้แอร์เข้าไป ในรถเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้น้ำยาเราก็เติมเต็มแล้วครับ ก็มาดูค่าเกจครับ ค่าเกจก็ฝั่ง low ก็ประมาณ 30 ครับ ฝั่ง high ประมาณ 180 ครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ก็ เดินเครื่องปกติครับตอนนี้ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์กันครับ ก็ประมาณ 6.8 ครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ มาดูงานประกอบภายในครับ
นายกรัฐมนตรีนั้นนะครับเป็นการพบผู้นำระดับสูง
ก็ ตอนนี้ช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดอยู่ครับ
ในแต่ละประเทศนะครับ ประเทศแรกที่ท่านได้ไปเยือนนะครับในช่วงระหว่างวันที่
ก็ คอนโซลก็เข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ
9 ตุลาคมถึง 21 ตุลาคมที่ผ่านมานะ
ก็ใช้ได้ครับ
ครับท่านนายกไปประเทศฮ่องกงครับ
ก็จบไปอีกหนึ่งคันครับ Mitsubishi Mirage ปี 2013 ครับ ก็ถอดทิ้งเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ เนื่องจากว่า ตู้แอร์เสื่อมสภาพ แล้วก็มีหนูเข้าไปตายในรถครับ เราก็ได้ทำการปิดช่องอากาศรับลมภายนอกให้เรียบร้อย ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร 0899211805 ครับ ท่านใดมีรถแล้วสามารถ แอร์ไม่เย็นสามารถนำรถเข้ามาเช็คที่ร้าน หรือว่าโทรสอบถามเบื้องต้นได้ครับ ก็ร้านเราก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ โรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ หรือว่า เยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม